ของไทยเราเนี่ยจะอยู่ที่เสาชิงช้าแห่งเดียวเท่านั้นเอง ตัวเหล่าเอี้ยที่แท้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อาม่าเสาชิงช้าเนี่ยก็เอามาจากเฮียงบูซัวไม่ใช่เหรอ
ใช่มีที่นี่ที่เดียว
อ่าฮะ
แล้วที่อื่นที่แบบว่าเป็นศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ยไม่ใช่ จะบอกให้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าฮะ ที่แรกของเมืองไทยที่ที่ศาลเจ้าพ่อเสือ
เขาแค่แค่เอาขี้ธูปจาก
ไม่ใช่เขาเอาผงธูปจากเฮียงบูซัว วัดเฮียงบูซัวมาที่เมืองไทยใช่ไหมแล้วมาตั้งศาลเจ้าพ่อเสือใช่ไหม
อืม ศาลเจ้าพ่อเสือ
ใช่ แล้ว
แล้วองค์องค์ท่านก็มาจากที่โน่นด้วย
แล้วองค์เฮียงบูซัวนี้เป็นใคร คือใคร
ยังยังเที่ยงเสียงตีไง
เฮียงเทียงเสียงตีกับองค์โตเรียองค์เดียวกันไหม
ยังเที่ยงเสียงตีกับตัวเราเอี้ยคืออันเดียวกันตัวเราเอี้ยก็คือเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันเฮียงบูซัวนี่คือชื่อของท่านเลย
ใช่ไหม อ๋อ
อืมแล้วก็มีมีลูกน้องก็คือลีหยากง
ลีเอียกงเหรอ
ใช่
เป็น อ๋อเป็นเป็นลูกน้องของท่านเหรอครับ
อืม
เอ๊ะไม่ใช่เต่ากับงูเหรอ ท่านเหยียบเต่าเหยียบงูนี่
เหยียบเต่าเหยียบงูอันนั้นก็ใช่แต่ว่าเขาสำเร็จจากเต่ากับงูแต่ว่าเทพที่เป็น
อ่าใช่ ใช่สำเร็จ
อะไรนะ อัคร
อ๋อเทพบริวาร
เมอเทพบริวารก็คือเลียเลียหรือเรียกว่า เจ้าพ่อเสือ
อ๋อพระเสือพระเสือ
พระเสือ
เขาเรียกพระเสือ
โหเอียโหเอีย
ห่อเอียห่อเอียห่อเอีย
เออโหเอีย
หูหูเอียก็ใช่ห่อเอียก็ใช่พระเสือ
โหเอียเขาไม่เรียกโหเอียเป็นภาษาชาวบ้านมากมอเทียไม่เพราะเขาเรียกว่าลีหยากง
อ๋อ
ลีหยากงองค์นี้ แต่ก่อนอ่ะเขาเป็นแซ่ลี่
อ๋อ
แซ่ของท่านคือลี่
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ ก็เป็นเอียก็คือท่านเทพ
ใช่ครับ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 
อืมท่านเทพแซ่ลี่มันเพาะกว่าเยอะเหมือนให้เกียรติท่าน
โอ้
โหเอียเป็นภาษาชาวบ้านหมอเทียไม่เพาะเลย
ไม่พอใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ
อืม
้